สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว 124 มารีวิว คันนี้เป็น D-Max Cab นะคะ ตั้งแต่รุ่นปี 2012 จนถึง 2019 เลย แต่ว่าคันนี้พิเศษก็คือตรงที่ว่าลูกค้านะคะ ถอดเครื่องเสียง เคยติดเครื่องเสียงตรงนี้เป็นตู้ซับนะคะ แล้วก็ถอดออก แล้วก็มาทำเบาะแคปใหม่ แล้วก็ทำฐานล่างใหม่ด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะว่าทำออกมาเป็นแบบไหน อันนี้เลือกแบบครบเซตเลย ทั้งคู่หน้าเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเบาะแคปก่อนว่าฐานเนี่ยเป็นยังไงนะคะที่เราทำ อันนี้เราสามารถทำเป็นกล่องเครื่องมือด้วยนะคะ สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้ อันนี้เป็นฐานที่เราทำขึ้นมาเอง เป็นฐานไม้นะคะ แล้วก็ห่อหนัง แล้วก็ใส่เบาะแคปด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่สิ่งของใส่เครื่องมืออะไรได้ตามปกติเลย เรายึดมาตรฐานนะคะ แข็งแรงไม่หลุดไปหลุดมา เราใส่ตัวพิงใหม่ด้วย เป็นพิงฟองน้ำฉีดนะคะ ตัวพิงก็จะมีลักษณะเอียงขึ้นเพื่อให้นั่งสบายขึ้น ส่วนตัวนั่งนะคะ ก็ใหญ่ขึ้นกว่าฐานเดิม เพราะเราทำฐานขึ้นและตามมาตรฐานของเราเป็นงานตรงรุ่นของเราเองนะคะ เวลาปิดก็คือปิดได้ตามปกติเลย อันนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ได้เป็นร้อยๆโลเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะยุบจะอะไรเลยทั้งตัวโครงแล้วก็ตัวฟองน้ำเองนะคะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูด้วยว่านั่งเนี่ย น้ำหนักเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ คนนั่งตัวใหญ่ก็เอาอยู่นะคะ อันนี้น้องหนักเท่าไหร่เอ่ย
81ครับ
80 โลนะคะ อันนี้นั่งก็คือไม่ยุบไม่ยวบเลยนะคะ ทั้งตัวฟองน้ำเนี่ยเราให้เกรดฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะคะ ก็จะนั่งไม่ยุบนั่งสบาย รองรับใต้ขาคนนั่งได้ดี ส่วนหลังก็คือพิงเอียงนะคะ จะไม่นั่งหลังงอหลังโก่งแล้วเนาะ เป็นแบบนี้เลย ก็จะนั่งสบายนะคะ อันนี้น้องสูง 170 กว่านะคะ ก็นั่งประมาณนี้ คู่หน้าปรับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าตัวเล็กกว่านี้ก็จะยิ่งนั่งสบายมากขึ้นนะคะ ก็เฉลี่ยกันไปทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูคู่หน้า เป็นงานสวมนะคะ สวมทับคลุมเบาะเดิม ไม่ลอก ไม่เสียเบาะเดิมค่ะ งานเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลย อันนี้เป็นสีดำ น้ำเงิน น้ำเงินนี่เป็นหนังลาย Kevlar นะคะ จะออกสปอร์ตมากขึ้น ทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็เย็บแบบสไตล์ VP ก็คือที่มีลายตะข่ายตรงกลางแบบนี้นะคะ งานสวมเข้ารูปตรงรุ่นแน่นอน ความตึงมันก็จะได้ประมาณนี้เลย 90-95% แต่ว่ามันจะไม่ได้ตึงเป๊ะ 100% เนาะ มันก็จะมีพองๆบ้าง เพราะนี่คืองานสวมนะคะ ไม่เสียเบาะเดิม เท้าแขนกลางเราก็มีนะคะ มีเฉพาะบางรุ่นด้วย เฉพาะรุ่นที่ทำได้ แล้วก็ทำงานสวยแบบนี้นะคะ นี่หุ้มหนังตรงกลาง ก็เวลาเท้าแขนก็จะนุ่มมือมากขึ้นเพราะเป็นหนัง ส่วนรายการที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นปูพื้นแบบ 6D หนา 13 มิลเต็มนะคะ ดูความหนานูนของทางร้าน งานละเอียดของทางร้านเป็นแบบนี้ มีอุปกรณ์ตามขอบตามมุมให้หมดนะคะ งานสวยยกขอบหมด ปิดเต็มนะคะ มีอุปกรณ์ล็อกข้างหลัง ปิดไปจนถึงด้านข้างของรถ D-Max แล้วก็ยิ่งกับรถที่ทำฐานใหม่นะคะ ก็ร้านจะสามารถปิดได้พอดีเลยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ถอดเครื่องเสียง คุณจะสังเกตได้ว่าพรมคุณจะถูกตัดไปนะคะ มันก็จะมีรอยว้าวๆแหว่งๆ ถ้าเกิดว่าปิดใช้ปูพื้นตัวนี้ปิดไปด้วยก็จะช่วยปิดได้ มันก็จะสวยงามแบบนี้เลย หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0917099960 หรือว่าเพจ Facebook CARBRIGHT Product ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยนะคะ หากรถคุณนะคะ ถอดเครื่องเสียงออกต้องแจ้งแอดมินล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถใช้กับรถที่เป็นรถเดิมๆได้ จะต้องมีการแปลงด้วย รบกวนแจ้งล่วงหน้านิดนึงสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ